EurodiX Thai Idol Song Virtual Contest สองพันยี่สิบเอ็ด Presented by Coca-Cola Zero Sugar Official Podcast โดยนนท์นิเทศ Idols และเพชร My Name is พงศธร สนับสนุนโดย โค้กไม่มีน้ำตาลสูตรใหม่ อร่อย ซ่า ใช่กว่าเดิม
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ นี่คือ EurodiX Thai Idol Song Virtual Contest Official Podcast ในตอนที่ เจ็ด นะครับ สำหรับในตอนนี้เราจะมาทำการสรุปคะแนนอย่างเป็นทางการของการประกวดเพลง Idol ไทยแบบเสมือน EurodiX Thai Idol Song Virtual Contest สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เพิ่งจบการแข่งขันไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับ แต่ก่อนอื่นครับ เนื่องจากว่าเราได้รับการชี้แจงแก้ไขในบางส่วนแล้วนะครับสำหรับเรื่องที่มีปัญหานะครับ เราขอทำการอ่านคำชี้แจงของมานิส พงศธรที่เกิดขึ้นกับคลิปเบสบิทดังนี้นะครับ สืบเนื่องจากเมื่อคืนวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทาง YouTube มานิส พงศธรได้ทำการถ่ายทอดสดการประกาศคะแนนการประกวดเพลง Idol ไทยแบบเสมือน รายการ EurodiX Thai Idol Song Virtual Contest สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีรายการที่พ่วงเข้ามาคือรายการ EurodiX LodiX Next Idol Anniversary หรือหรือ LodiX รำลึก ซึ่งหนึ่งในนั้นได้มีวิดีโอที่ชื่อว่า LodiX Next Idol Best Bits and Goes Meme ซึ่งเป็นการรวมวิดีโอภาพความสนุก และการนำภาพจากรายการ LodiX Next Idol ไปประกอบกับมีมต่างๆ แต่ได้มีฉากหนึ่งที่ปรากฏออกมา และเป็นความเข้าใจผิดของตัวผม และตัวของนนท์ก็คือนายทวิภพบุญอินทร์จากนิเทศ Idols ซึ่งนี่คือความเข้าใจผิดอย่างร้ายแรงแล้วก็เข้าใจผิดมานานด้วยนะครับ นั่นคือการที่ในวิดีโอนั้นมีการขึ้นข้อความลักษณะที่ว่านั่นคือสาเหตุว่าทำไมแฟนของ Red Spin ถึงโกรธเกลียดฟีเวอร์ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยในไลฟ์เนี่ยนนท์ก็มีคำพูดลักษณะคล้ายๆกันนี้อยู่นะครับ ซึ่งทางนนท์เนี่ยได้รับการชี้แจงและตำหนิถูกตำหนิจากทาง Ready ซึ่งเป็นแฟนคลับของวง Red Spin เนี่ยว่า Ready ไม่ใช่คู่กรณีหรือหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทะเลาะใน อี พี หนึ่งนะครับ จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องที่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นการทะเลาะกันของคนนอกครับ และตอนนี้ Ready จริงๆเนี่ยสามารถ move on จากความเสียใจความพ่ายแพ้ตรงนั้นได้แล้ว ทาง MynameisPongsatorn ซึ่งเป็นต้นคิดของวิดีโอนี้และนิเทศ Idols ที่ทำวิดีโอฉบับทางเลือกออกมา รู้สึกเสียใจและขออภัยแฟนๆวง Red Spin หรือ Ready เป็นอย่างมากถึงมากที่สุดที่เราได้เข้าใจผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาโดยตลอด อย่างไรก็ตามทางมานิสพงศธรในนามของผู้คิดไอเดียนี้ได้ดำเนินการในสิ่งดังต่อไปนี้ หนึ่ง ทำการบริจาคเงินจำนวน หนึ่งร้อย บาทให้กับสภากาชาดไทย สอง นำส่วนที่เป็นปัญหาออกจากวิดีโอ ที่มีปัญหานะครับ ทั้งวิดีโอแยกและวิดีโอสด โดย สองจุดหนึ่ง ใช้การตัดต่อผ่านระบบการตัดต่อวิดีโอของเว็บไซต์ YouTube สำหรับวิดีโอถ่ายทอดสด สองจุดสอง การดำเนินการอัปโหลดฉบับแก้ไขลงสู่ YouTube โดยมีข้อความขออภัยขึ้นต้นวิดีโอดังกล่าว สาม ฉบับที่ลงใน Facebook ถูกนำออกโดยไม่มีการอัปโหลดใหม่ จึงเรียนมาเพื่อทราบเพื่อให้เกิดความสบายใจและเข้าใจตรงกัน ขอแสดงความนับถือ มานิสพงศธรและนิเทศไอดอลส์ นี่คือเป็นคำชี้แจงและก็ประกาศจากทางมานิสพงศธรซึ่งตอนนี้เรื่องของทั้งสามอย่างนะครับ ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านสบายใจได้นะครับผมขออภัยในความผิดพลาดและความเข้าใจผิดที่เข้าใจผิดมาตลอดณโอกาสนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ เราจะเข้าสู่เนื้อหาแล้วนะครับ นี่คือการสรุปคะแนนของการประกวดเนี่ยนะครับ EurodiX Thai Idol Song Virtual Contest ซึ่งการสรุปผลคะแนนนี้จะสรุปในสองส่วนคือรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศนะครับ ไปเริ่มกันที่รอบรองชนะเลิศนะครับ สำหรับวงที่เข้ารอบนี้ผมจะทำการประกาศเรียงลำดับนะครับ จากอันดับของอันดับอย่างเป็นทางการที่ถูกประกาศมานะครับ โดยที่อันดับที่หนึ่งของรอบ semi-final ก็คือวง Cheesy Pie by ซี เอ็ม Cafe กับเพลงเกินต้าน Can't Resist ได้คะแนนไป เก้าสิบแปด คะแนน อันดับที่สอง วง Pixie กับเพลงเด็ด ได้คะแนนไป หกสิบสาม คะแนน อันดับที่สาม First Kiss เพลงจุ๊บจุ๊บหรือ Kiss Kiss ได้คะแนนไป หกสิบเอ็ด คะแนน อันดับที่สี่ Habita Land เพลงเบิ้มนะจ๊ะ ได้ ห้าสิบเอ็ด คะแนน อันดับที่ห้า Sumomo กับเพลง Flashback Original Song เพลงแรกของวง ได้ไป สี่สิบเก้า คะแนน อันดับที่หก Grande จาก The Glass Girl กับเพลงไม่ต้องพยายามได้ไป สี่สิบสาม คะแนน อันดับที่เจ็ด Arena กับเพลง Move On ได้คะแนนไป สี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับที่แปด อันดับที่แปด ขออภัยครับ อันดับที่แปด วง Shining Star กับเพลง Splash ได้คะแนนไปทั้งหมด สามสิบเก้า คะแนน อันดับที่เก้า วง Aster กับเพลง Hors d'oeuvre Love Appetizer ได้คะแนนไปทั้งหมด สามสิบสี่ คะแนน อันดับที่สิบ เป็นอันดับที่สิบ อันดับที่สิบ ร่วม นั่นคือ Summer Breeze เพลง Orange Road และเพลง และวง I Wish กับเพลงอยากรู้ Story ได้คะแนนเท่ากันที่ สามสิบสาม คะแนน เมื่อมีอันดับที่เสมอกันในอันดับเดียวกัน และเป็นอันดับที่ต้องมีการตัดสินว่าใครจะเข้ารอบใครจะตกรอบ จะทำการดูที่คะแนนดิบนะครับ ซึ่งผลที่ออกมา โดยจะเริ่มดูคะแนนดิบนะครับ การดูคะแนนดิบเราจะเริ่มจะดูจากที่ สิบสอง คะแนน ใครมี สิบสอง คะแนนมากกว่าจะก็จะเป็นฝ่ายที่ได้อันดับที่ดีกว่า ในกรณีเสมอกันจะไล่ดูลงไปตั้งแต่ สิบ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ตามลำดับ ทั้งนี้ครับ Summer Breeze Summer Breeze ได้ สิบสอง คะแนนไป สอง โหวต นั่นหมายความว่า Summer Breeze มีคะแนนเท่ากันกับ I Wish ก็จริง แต่อันดับจะดีกว่า ซึ่งนั่นหมายความว่าวงที่จะเข้ารอบอีกหนึ่งวงก็คือวง Summer Breeze ส่วนวงที่ตกรอบก็จะมีตั้งแต่ I Wish Story อยากรู้ สามสิบสาม คะแนน ซึ่งไม่ได้ สิบสอง คะแนนนะครับ จากการโหวต อันดับที่ สิบสอง ฮาโตบิโตะเพลง Forget Me Not ได้คะแนน สามสิบเอ็ด คะแนน อัน อันดับที่ สิบสาม วง Alice กับเพลง ชิโรโฮชิ ได้คะแนนทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับที่ สิบสี่ วง อากิระคุโระกับเพลง Hope ได้คะแนนไป ยี่สิบสี่ คะแนน อันดับที่ สิบห้า วง Wisher กับเพลง Nice to Meet You ซึ่งปัจจุบันนี้วง Wisher ได้ยุบไปเรียบร้อยแล้ว ได้คะแนนไป ยี่สิบสอง คะแนน อันดับที่ สิบหก วง Pop Up กับเพลง I'm Strong ได้คะแนนไป ยี่สิบ คะแนน อันดับที่ สิบเจ็ด วง Black Dolls กับเพลง Ground Control ได้ไป สิบเก้า คะแนน และอันดับสุดท้ายครับ อันดับที่ สิบแปด วง Friend Zone ซึ่งปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อวงเป็นวง Memorize กับเพลง Friend Zone ได้คะแนนไปทั้งสิ้น แปด คะแนนครับ มีจำนวนผู้โหวตถูกกติกา สิบสอง โหวต บัตรเสีย หนึ่ง โหวต รวมทั้งหมด สิบสาม โหวตครับ สำหรับส่วนต่อไปครับผม จะเป็นการทำการประกาศในคะแนนของการโหวตในรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งขอชี้แจงก่อนนะครับ สำหรับรอบรองชนะเลิศ การโหวตนี้จะเป็นการโหวตของคุณผู้ชม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนรอบชิงชนะเลิศจะมีคะแนนทั้งหมด สาม ส่วน ซึ่งสามารถไปเช็คได้ที่เว็บไซต์ที่ใช้ว่าประกาศคะแนนก็คือใน cut dot l y slash eurodx ก็จะมีคะแนนหน้าของการประกาศคะแนนให้คุณไปตรวจสอบได้นะครับ ทั้งนี้คะแนนของรอบชิงชนะเลิศทางเราก็จะทำการขออนุญาตประกาศในส่วนที่เป็นคะแนนรวมเลยนะครับผม สำหรับคะแนนในรอบชิงชนะเลิศนะครับ อันดับนะครับเราจะไล่เรียงกันเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งครับ วง Prestel กับเพลงต้องชอบแค่ไหน First Love ได้คะแนนไปทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบ คะแนน อันดับที่สอง วง Pixie กับเพลงเด็ดได้คะแนนไป หนึ่งร้อยสิบ คะแนน อันดับที่สาม วง Arena กับเพลง Move On ได้คะแนนไปทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด คะแนน อันดับที่สี่ วง Red Spin กับเพลงเลิกลักได้คะแนนไปทั้งหมด หกสิบแปด คะแนน อันดับที่ห้า วง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท กับเพลง Only Today Version Band ได้คะแนนไปทั้งสิ้น หกสิบเจ็ด คะแนน อันดับที่หก วงทศเกิลได้เพลงท่าไม้ตายได้คะแนนไปทั้งหมด หกสิบสี่ คะแนน อันดับที่เจ็ด Daisy Daisy กับเพลงแฟนที่ไม่รู้ใจ Don't Worry Be My Boy ได้คะแนนทั้งสิ้น หกสิบสอง คะแนน อันดับที่แปด Cheesy Pie by ซี เอ็ม Cafe กับเพลงเกินเกินต้าน Can't Resist ได้คะแนนไปทั้งหมด ห้าสิบห้า คะแนน อันดับที่เก้า ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท กับเพลง Chain of Love ได้คะแนนไปทั้งหมด สี่สิบหก คะแนน อันดับที่สิบ Peach You กับเพลง I Peach You ได้คะแนนไปทั้งหมด สี่สิบห้า คะแนน อันดับที่สิบเอ็ด วง Shining Star กับเพลง Splash ได้คะแนนไปทั้งสิ้น สามสิบเก้า คะแนน อันดับที่สิบสอง สยาม Dream กับเพลง Wallflower ได้คะแนนไปทั้งหมด สามสิบสอง คะแนน อันดับที่ สิบสาม Aster กับเพลง Hors d'oeuvre Love Appetizer ได้คะแนนไปทั้งหมด สามสิบ คะแนน อันดับที่ สิบสี่ Grande จาก The Glass Girl กับเพลงไม่ต้องพยายามได้คะแนนไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า คะแนน อันดับที่ สิบห้า Violet Wing กับเพลง Love Me ได้คะแนนไปทั้งหมด ยี่สิบหก คะแนน อันดับที่ สิบหก เป็นอันดับที่ สิบหก ที่เท่ากันด้วยนะครับ รอบนี้ อันดับที่ สิบหก วง First Kiss นะครับ อันดับที่ สิบหก จะเป็นวง First Kiss กับวง Summer Breeze นะครับ First Kiss มากับเพลงจุ๊บจุ๊บ Kiss Kiss ส่วน Summer Breeze จะมากับเพลง Orange Road ได้คะแนนเท่ากันที่ ยี่สิบสอง คะแนน แต่ทาง First Kiss ได้คะแนนในส่วนของ Public Vote หรือ Televoting สูงกว่าทางฝั่งของ Summer Breeze นะครับทำให้จะได้อันดับที่ดีกว่า อันดับที่ สิบแปด วง เอส วาย ห้าสิบเอ็ด กับเพลงหายแซบหายสอย ได้คะแนน ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับที่ สิบเก้า Habita Land กับเพลงเบิ้มนะจ๊ะ ได้คะแนนไปทั้งหมด สิบแปด คะแนน และอันดับที่ ยี่สิบ อันดับสุดท้ายวง Sumomo กับเพลง Flashback ได้คะแนนไปทั้งสิ้น สิบเจ็ด คะแนน คะแนนทั้งหมดทุกชุดรวมกันจะเท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ คะแนนครับ โอเคครับ ถือว่าสิ้นสุดการสรุปผลนะครับ และวงที่ชนะก็คือวง Pretzel นะครับ จากค่าย ไฟว์ โฟร์ Records ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับใน Podcast ตอนนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับ โค้กสูตรไม่มีน้ำตาล อร่อยซ่าใช่กว่าเดิมครับ ลองแล้วดี ลองแล้วดีครับ ลองแล้ว สำหรับวันนี้ครับ EurodiX Thai Idol Song Virtual Contest Official Podcast ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งตอนพิเศษซึ่งผมจะมากับนนท์อีกครั้งหนึ่งนะครับ รอติดตามกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
We are the people we've been waiting for.